I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh. So good it hurts. I don't want it. I gotta, gotta have it. Uh-oh. When I can't find the words, I just go.
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เช็คอินแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปขึ้นเครื่องนะคะ ที่แถวนี้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเครื่องแล้วนะคะ
มีเครื่องท้ายสุดเลยค่ะ
ใช่
งงมาก เอ๊ะ ยังไง
สจวตหล่อมาก
ใช่ สวยค่ะ
คนนั้นนะคะ คนนั้นเลย
เห็นไหม
เขาหลบไปแล้วอ่ะ
เขาน่าจะรู้อะค่ะ
ใช่ เขาหล่อมาก
ดูบรรยากาศในเครื่องนะคะ มีเต็มไปด้วย
Photograph
คนไทย
aircraft and for departure.
เห็นไหมไม่เห็นมันเลย
กูว่ากูเห็น เอาลงมาเลยว่าได้มึงถ่ายเพดาน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบิน hongkong แล้วนะคะ
เขามีบริการที่ดีมากนะคะ
ใช่ค่ะ มีบริการขัดรองเท้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นกันนะคะ แต่จะบอกว่ามาที่ hongkong ครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราเป็นการ backpack กันมา2คนค่ะ
ใช่
หลายๆคนก็อาจจะแบบ เอ๊ะ จะรอดไหมก็ต้องรอดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าพวกเราจะรอดหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะขัดรองเท้าค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะสอนนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตค่ะ
นี่ เวลาแบบว่างๆขัดรองเท้า
ใช่ค่ะ มัน
รองเท้าค่ะ
เวลาคนรีบๆเนี่ยคะเขาก็จะขัดรองเท้ากันอย่างนี้นะคะ
ขัดรองเท้า นี่เป็นวิถีชีวิตคน hongkong นะคะ
ไม่ถูกหวย กูก็กรี๊ดอ่ะ
เราพลาดค่ะ เราพลาด
รถไฟขบวนสุดท้ายค่ะ
เราจะต้องนอนกันที่นี่นะคะ
เสียใจมาก
วันมินิทโอ้ยอีนั่นก็กรี๊ดซะแบบโอ
รออีก1 นาทีโอ้ กรี๊ด้ซะแบบโอ้ย
เจอกัน
มาแล้วคันนี้แหละค่ะคันนี้ค่ะ
กรุณาเล่าเหตุการณ์ที่เราได้ยินเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่ดีๆก็กรี๊ดค่ะ
ไอ้เหี้ย
ได้ยินเขากรี๊ดก็แบบเราก็ตกใจว่าเอ๊ะอะไร นึกว่ารถไฟจะมาแบบอีกครึ่งชั่วโมง ความจริงแค่อีก1นาทีนะคะ
อีก1 นาที
อีก1นาทีจริงๆ
ค่ะ เราก็อยู่บน
รถไฟขบวนสุดท้ายใช่
ใช่
บรรยากาศเฮ้ยไวมากเลย โอ้โห หลังจากที่เราไป immigration นะคะเขาก็ถามเราว่า อย่างเพื่อนหนูก็จะถามว่าไปอยู่กี่วัน อย่างของหนูเนี่ยเขาก็จะถามว่าหนูชื่ออะไร แล้วก็เขาให้เอา boarding pass เอาให้เขาดูเขานึกว่าแบบเราเป็นแรงงานเถื่อนจริงๆนะ
ใช่
เราก็เลยเอาให้เขาดูเขาก็แบบโอเค เราก็แบบ thank you
เออเราก็ต้อง thank you ค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังต่อแถวอยู่ที่ร้านนี้นะคะซื้อซิม
ใช่แล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าแบบคนยาวมากปรากฏว่าไปต่อผิด <laughs> เขายืนคุยกัน
เสียใจมาก
เสียเวลาตั้งนานก็คือเอ้ยทำไมมันนานมันนานโอ้ยเดี๋ยว
สงสารตัวเองขึ้นมาทันทีเลย
เออ ค่ะตอนนี้ก็มาซื้อบัตร Octopus นะคะในที่สุดก็มีบัตรนี้นะคะนานมากใช้ชีวิตใน
พาสแล้วนะคะ ในสนามบินนานมาก
ใช่
นานก็อยู่บนเครื่องบินอีก
เออ
เสีย
กำลังรอ A11 อยู่นะคะ ในลงสถานีวันชัยเลยนะเออ นี่บัสเราก็มาแล้วนะคะ ขึ้นค่ะ
เขาบอกใจร้อน
วางกระเป๋าค่ะ
ไว้นี่ ไว้นี่แหละ
เออ
ห้ามขโมยกันมึง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ อยู่ที่ไหนนะ
หวานใจ
หวานชัยนะคะ เราลงป้ายรถเมล์มานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมที่เราพักค่ะไปตามไปเลยค่ะ
ค่ะตามไปค่ะ
2F
ตอนนี้เราก็อยู่ในตึกที่พักแล้วนะคะ
เหนื่อยมาก
กำลังรอลิฟต์
เหนื่อยที่ขึ้นบันไดนั่นแหละค่ะ
ใช่
ก็งงว่าทางเข้าอยู่ไหน
มาแล้วค่ะลิฟต์มาแล้วค่ะ
ค่ะ ดีใจมากค่ะ
2F
ชั้นสองเหรอ
เออ2
โอเค เหนื่อยมากเลยค่ะ นี่คือวันแรกเลยยังไม่ผ่านไปเลย
ใช่
ยังไม่ได้กินข้าวที่
เหนื่อย
hongkong เลยค่ะ
ยังไม่ได้กินเออ
ตอนนี้นะคะ อยู่กันที่ไหนคะ
ร้านอะไรก็ไม่รู้เดินมาแล้วก็แบบ
เห็นเขารีวิวกัน
เห็นว่ามีเมนูภาษาอังกฤษก็เลยมากันแบบว่าชี้ชี้เอาว่าเอาอันนั้นอันนี้ก็เลยได้นี่มาค่ะ เป็นโจ๊ก เนื้อไหนว่าเนื้อ ไหนว่าเนื้อ โจ๊กเนื้อกับปลาค่ะ
ใช่
ร้านนี้
ของหนูก็เป็นตอนแรกสั่งไข่เค็มแล้วก็ปลา
เข้าใจผิด
อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้านะคะ
เราจะมาลองชิมกัน
เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งปอเปี๊ยะหมูนะคะ
ไม่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เหนื่อยมากค่ะกับ trip นี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่คนสวยที่สั่งให้เรา
ใช่ค่ะ เมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงสั่งให้เรานะคะ
ใช่
นี่เป็นน้ำเต้าหู้นะคะแบบเย็น
กินแล้วมีพลัง
กดมาจากตู้ตรงนี้
สู้อะไรก็ไม่รู้
ใช่
นี่นะคะเราก็อยู่ในย่านที่เราพักนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเหมือนที่เราเห็นเลย แต่อันนี้จะเป็นซอยที่แบบคับแคบไม่ค่อยมีคนมาก นะคะ ก็เท่าที่เห็นเลยนะคะ
ส่องผู้ชายแป๊บค่ะ
ใช่คนนั้นหล่อมากสูง
อ่ะดูนะคนไหน
ถึงเซอร์อะ
คือ
ถึงเซอร์อารมณ์ดี
คน hongkong ก็จะดูจีนๆแต่ก็แบบไม่จีนจนเกินไปอะ
หน้าแบบหน้าเหมือนไทยอ่ะ เห็นไหมเราเจอโรงแรมมาแล้วค่ะ
ใช่
โรงแรมอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ
Yes in นะคะ อ่า มาจ้า
ค่ะขอเข้าไปดูห้องพักก่อนนะคะ อ๋อนี่ไงเราอยู่ตรงนี้เว้ย เราอยู่นี่เว้ย เราต้องเดินไปตรงเนี้ยในซอยหน้าเนี่ย
โอ้ไป
ไปไหมที่ตะกี้เราข้ามถนนกันมา
เออ
เราต้องเข้าไปตรงนั้น
ฮะ
คือเราต้องเข้าไปตรงที่เราออกมา เข้าใจไหมตรงนี้ที่เราอยู่ใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆคือตะกี้เราเลี้ยวมาตรงนี้ไงมึง แล้วเราก็แบบมาตรงมาอยู่ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลัง จะไปที่ไหนนะ
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลนะคะ
จาก MRT Causeway Bay
ขึ้น MRT ของ Causeway Bay นะคะตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะไกลมากทางเดินนะคะไกล
ใช่ ไกลมากให้ตายเถอะ อันนี้เป็นอุโมงค์ใต้ดินนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วแบบรถใต้ดินเขามีแบบ3-4ชั้นนู่นน่ะ
ใช่แบบไม่เหมือนเมืองไทยนะ
เออ เขาแบบไฮโซ
เฮ้ยของเขาจะไปแล้ว
จริงเหรอ เริ่มแล้ว
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ เป็นธนาคารของ hongkong นะคะ ที่เวลาเราแบบดู Symphony of Life นะคะแล้วก็จะเจอตึกนี้นะคะที่เป็นตึกเป็นดาบสองคมอะไรนั่นเองเนี่ยแหละฉันก็ไม่รู้หรอกฉันก็เดาๆไป ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ The Peak นะคะ
แป๊บแป๊บอ่า
ดูบรรยากาศนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าคนเยอะมากๆนึกว่าเข้าฟรีค่ะ เชิญค่ะ เชิญชมค่ะ
อ่าเป็นช่วงแอลผู้ชายนะคะคนนั้นหล่อนะคะคนนั้นนะคะหล่อหล่อ
แอบมองไปก็
ตอนนี้นะคะเราก็
อ้าวนึกว่าถ่ายรูป
เดี๋ยวกูจะโชว์คนที่ชอบมองเรา
จีบกูจีบกู
คือ คนนี้อ่ะคนนี้เลยค่ะคนนี้
งานอะ เป่าส้มเป่าส้ม
เขา
ทำมาเป็นมองทำพอเราหันไปก็ทำเป็นหลบตาทุ
เออ เออทำเป็นหล่อว่าเออ
รู้หรอกแฟนอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวตบกูละเดี๋ยวกูอาจจะโดนตบที่
เออ
hongkong เลยละค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันใน The Peak Tram นะคะ
ค่ะวันนี้เราจะไป
คนเยอะมากนะคะ
ตามล่าหารักแท้ในป่าค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
มาดูวิว
มากค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
The Peak
The Peak กันบนสุดนะคะ เที่ยวเสียตังค์กันมานะคะ
ฟังเลยหนักแม่ฉันยังไม่ฟังเลยเธอเป็นใครฉันมาฟัง
โอ้โห ฟังกันเยอะแยะเลย
เซลฟี่ก็เซลฟี่ เซลฟี่ไม่ได้เลย
นี่นะคะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมาค่ะเห็นตึกนะคะ
ได้ไกลไหม ค่ะ
ตึกตรงที่อยู่ด้านหน้าเราเนี้ยค่ะ คือชั้นบนสุดมีผู้ชายแก้ผ้าสองคนค่ะอ้าวไปไหนกันแล้ว
เอาไปแล้วเอาเขานอนกันแล้วไอ้
ไปแล้วเว้ย เฮ้ยน่ากลัว
แรงมาก
อยู่ดีก็แก้ผ้ากันอยู่สองคนน่ะ
แก ผู้ชายคนนั้นมันนอนทับเหรอ
เขากำลังทำกิจการ
เชื่อกูไม่ใช่ว่ะ
อยู่อ่ะ โอ้ย
เหตุการณ์เบสสารแล้วมันจะถ่ายทำไม
ผู้ชายสองคนอ่ะ
เชื่อมันแรงอ่ะ
เรามาดูวิวที่อื่นนะคะ
โอ๊ยแต่กูสายตากูจ้องไปที่ห้องนั้นอย่างเดียวเลย
เห็นแต่คน สุดยอดมากค่ะ
หล่อมากเลยอ่ะ เมียเขาน่าจะดุเนาะ
หันหน้ามา หันหน้ามา
ต้องหุ่นดีนะเมียเขาอ่ะ
หันมาโอ้โห แค่ข้างๆยังหล่อเลยอ่ะ
โอ้
อย่าทะเลาะกัน
เอ๊ะอีรถพวกนี้
โอ้ยเหนื่อยเนาะ
เออมันไม่เหนื่อยถ้าเดินขึ้นนะมึง
เออใช่ไม่เหนื่อยถ้าเดินขึ้นเฮ้ยสวยอ่ะดูดิ
แต่ตอนนี้มันลาลา สวยเนาะ จ้า
บ้านเมืองเขาสวยดิ ความโปรในการถ่ายรูปจะเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ละ
มีการ <laughs> เอาเลนส์วางไว้กับพื้น <laughs> อย่างนี้เลย
ฉันจะเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่โบสถ์ เซนต์จอห์นเลยสักอย่างน่าจะใช่นะคะสวยมาก สวยมากๆ
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh. So good it hurts. I don't.